สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็พามาชมทีมงานโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยเรากำลังสร้างกันอยู่ที่ตำบลนาสารนะครับ อำเภอพระพรหมจังหวัด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลังนี้นะครับเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดของตัวบ้านกัน วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับในการติดตั้งแล้วก็สร้างหน้างานนะครับ ก็อีกสองวันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังนี้ก็รวมติดตั้งก็อยู่ที่ เก้า วันนะครับ เก้า วันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังนี้จะเป็นบ้านสามห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำพร้อมด้วยหนึ่งห้องรับแขก แล้วก็ต่อเสามุงด้านหน้าเต็ม นะครับ ตาม นี้เลยนะครับ ก็คือเสาทั้งหมดเฉพาะตัวบ้านก็ ยี่สิบ ต้น นะครับ เสามุงตรงหน้าด้านหน้าบันไดก็สี่ต้นนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะมีสองห้องนอน นะครับ ก็คือจะมีห้องนอน สามคูณสามเมตรหกสิบนะครับ ทั้งสองห้อง แล้วก็ฝั่งด้านนั้นนะครับ จะมีห้องนอนสามคูณห้าเมตรนะครับ จะยาวกว่านะครับ หลังนี้จะลงสีไม้สักทองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สีออกเหลืองนะครับ จะไม่แดงเหมือนทุกหลังนะครับ ตรงนี้โครงสร้างที่ทำหลังคาก็ด้านหน้านี่คือมุงเต็มนะครับ มุงด้านหน้าบ้านเต็มเลยนะครับ ยื่นออกมาก็คือสี่เมตรนะครับ แล้วก็ตีฝ้าใส่ไฟให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสาไม้นี้ก็คือพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนที่จะตั้งบ้านนะครับ ก็ตามแบบฉบับที่เราทำนะครับ เพื่อความแข็งแรงก็ จะมีการขุดหลุม นะครับ ขุดหลุมลงนะครับ ลึก เจ็ดสิบ เซนนะครับ แล้วก็เทฟุตติ้งนะครับ หรือว่าวางตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็เทปูนซีเมนต์ ลองจับระดับนะครับ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมานะครับ เสานี้จะสูง สาม เมตรนะครับ แล้วก็ฝังลง ห้าสิบ นะครับ หลังนี้ฝังโดยประมาณ สี่สิบ นะครับ ก็จะเหลือ สองเมตรหกสิบ นะครับ ก็จะสูงโปร่งนะครับ เพราะว่าสำหรับไว้ทำสองชั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ จะได้ความแน่นหนานะครับ แข็งแรง นะครับ ลมพายุพัดก็ ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดินอ้อมพามาชมด้านหลังที่เป็นส่วนห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านหลังที่ต่อเติม นะครับ ก็จะเป็น ขนาด สามคูณสองเมตร อ่า ตัวนี้จะเป็น สามคูณสอง เมตรนะครับ ที่ทำยื่นออกมาต่างหากจากตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะปูด้วยซีเมนต์บอร์ดหนา ยี่สิบ เมล แล้วก็เทคอนกรีตพื้นอีกนะครับ แล้วก็ติดผนังภายในเป็นกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชม ห้องน้ำเราก็ติดสุขภัณฑ์แล้วก็กระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินท่อลงมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าที่ไม่ได้ทำให้ก็คือขุดบ่อเกลอะนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ทำให้ในตัวบ้านนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้ทำก็จ้างเป็น ค่าแรงต่างหากนะครับก็ในส่วนนั้นเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขนาดความกว้างของตัวบ้านก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรเลยนะครับด้านกว้าง ด้านลึก นะครับของฝั่งตัวบ้านก็จะอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบ นะครับห้องน้ำยื่นออกมาอีก สองเมตรนะครับสามคูณสองเมตร นะครับตัวนี้สามคูณสองเมตร งานไม้เราจะเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะครับจะเป็นไม้เต็งไม้แดงแล้วก็ไม้ประดู่ นะครับหลักๆก็คือใช้เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะครับ ส่วนงาน ที่ทำเป็นตัวห้องนะครับก็คือตัวบ้านยกมานะครับส่วนอื่นแล้วก็ยกมาทำหน้างานนะครับก็คือหนึ่งมุงหลังคาบ้างนะครับแล้วก็ทำบันไดแท่นบันไดต่อห้องน้ำอันนี้มาทำหน้างานนะครับ ก็ ห้าสิบคูณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำมาจากโรงงานแล้วก็มาทำหน้างานอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสมือนบ้านที่สร้างบนพื้นที่เลยนะครับ จะต่างกันตรงที่ มีห้อง นะครับตัวบ้านมาก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาต่อเสาขึ้น นะครับก็จะเป็นวิธีการของการสร้างบ้านนะครับ ถ้าปกติการสร้างบ้านเราก็มาขุดหลุมตั้งเสาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เรามาขุดหลุมหลังจากเอาบ้านมาติดตั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนบ้านกันนะครับ อ่าตอนนี้บนบ้านทีมช่างสีก็กำลังเก็บรายละเอียดและจะเตรียมลงสีนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับด้านบนเราขึ้นมาแล้วก็จะเป็น ทางระเบียงทางเดินนะครับเพื่อที่จะเข้าห้อง นะครับก็จะมีในส่วนของ ชุดประตูบานเลื่อนนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นชุดประตูบานเลื่อนชุดประตูบานเลื่อนนี้จะเป็นชุดประตูไม้ประดู่นะครับ ก็ทั้งชุดทั้งแผงเลยนะครับ ผนังก็จะเป็นไม้เต็งนะครับ พื้นจะเป็นไม้แดงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการ ลงสีรอบสุดท้ายนะครับก็ขัด ก่อนนะครับยังไม่ ได้ลง อ่าส่วนห้องนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับกว้างห้าคูณห้าเมตร นะครับ ติดระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ ติดระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน อ่า แล้วก็มีตู้ควบคุมให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งขวามือผมก็จะเป็นฝั่งห้องนอนกว้างสามคูณห้าเมตรอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือห้องนี้จะกว้างยาว สามคูณห้าเมตร แล้วก็ ติดระบบไฟให้เหมือนกัน นะครับ ถ้าลูกค้าที่ถามมาว่าฝ้าผนังเราใช้อะไรก็ใช้ยิปซัมบอร์ดนะครับตาช้างหนาเก้ามิลฉาบเรียบนะครับแล้วก็ทาสี ตามปกตินะครับ ส่วนมากที่เราทำจะเป็นงานตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นผนังไม้นะครับเราก็ จะคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นห้องนอน สามคูณสามเมตรหกสิบนะครับทั้งสองห้อง อ่าตอนนี้ช่างก็กำลังขัดพื้นนะครับเตรียมทำความสะอาดลงสีเหมือนกัน อ่าระบบไฟก็ติดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ช่องนั้นจะเป็นช่อง service นะครับเพื่อที่จะไว้ให้ช่างแอร์นะครับเพราะว่าผมเดินสายทีมช่างเราเดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับเบเกอร์แอร์ก็ ติดให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมปลั๊กนะครับก็คือ ไม่ต้องเดินเพิ่มนะครับก็เป็นช่างแอร์มาเดินได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็อีกห้องนึงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเดินไฟแล้วก็ช่องแอร์ไว้เดินสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูงานห้องน้ำนะครับ ตอนนี้งานห้องน้ำก็จะเป็นงานติดกระเบื้องนะครับอันนี้คือด้านบนก็เหมือนห้องน้ำทั่วไปนะครับแล้วก็ฉาบผนัง นะครับฉาบผนัง รอติดกระเบื้องนะครับพร้อมติดกระเบื้องให้แล้วก็สุขภัณฑ์ให้ อันนี้ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับน่าจะเสร็จเรียบร้อย ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับบ้านหลังนี้สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ พร้อมด้วยมุงด้านหน้าเต็มนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท นะครับ พร้อมติดตั้งยกสูงให้นะครับ ส่วนคุณลูกค้าต้องการยกสูงนะครับก็คือซื้อเสาปูนนะครับสูงสามเมตรนะครับไว้รอนะครับทางเราก็มาติดตั้งและก็ ยกสูงให้ ส่วนค่าส่งหรือส่งส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ส่วนเกินก็จะคิดตามกิโลเมตรนะครับ หนึ่งกิโลเมตรต่อสามสิบบาทนะครับต่อหนึ่งคันรถนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาที่เบอร์โทร ศู ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ หรืออยากจะ add ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยส่งและสร้างทั่วประเทศครับ